นี่ก็คือสิ่งที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะเขาไปหาเสียงก็มักจะมีแบบนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องโต้กันแต่ต้องไม่ลืมว่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ในจำนวนสสของพรรคประชาชนค่อนข้างมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าจะสามารถได้รับชัยชนะหรือไม่นะคะคราวนี้ยังพูดถึงเรื่องของพรรคประชาชนเนี่ยนะคะที่หัวหน้าพรรคประชาชนก็ที่เพิ่งพูดถูกพูดถึงไปเนี่ยนะคะบอกว่าในการหลังจากการเลือกตั้งสมัยหน้านั้นน่ะมีความเป็นไปได้ที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลหากยอมรับว่าได้ทำผิดต่อประชาชนและบอกว่าควรคุยกันในช่วงใกล้เลือกตั้งโบยพรรคอื่นก็ตั้งเงื่อนไขกับประชาชนเช่นกันนะคะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะได้แถลงภายหลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคและนายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลรองหัวหน้าพรรค นายณัฐพงษ์บอกว่าตลอด 3 วันที่ผ่านมา ได้เน้นย้ำต่อองคาพยพต่างๆของพรรคว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าหากเรามองโจทย์ของประเทศคงไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวแต่ต้องสร้างรัฐบาลที่ดีที่สุดตามที่ได้ประกาศไว้ตั้งแต่วันก่อตั้งพรรคซึ่งหากดูจากสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศมีการทุจริตคอร์รัปชันมีรัฐบาลที่บริหารล้มเหลวทางออกคือต้องมีรัฐบาลที่ดีที่สุดและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ทั้งนี้พรรคเตรียมนำเสนอนโยบายในอนาคตซึ่งประกอบไปด้วย3เสาคือการเมืองปฏิรูประบบราชการและนโยบายเศรษฐกิจที่เชื่อว่าจะเป็นความหวังให้กับประชาชนได้โดยบอกว่าเรื่องนี้เคยเป็นจุดแข็งของเพื่อไทยแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่สามารถสร้างทางออกให้กับประชาชนได้จริงทางพรรคจึงพร้อมที่จะเสนอตัวอาสามาทำงานในจุดนี้ ส่วนที่มีการคาดหมายว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคสีแดงจะจับมือกับพรรคสีส้มนายณัฐพงศ์บอกว่าได้พูดไว้ชัดเจนแล้วว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบที่เป็นอยู่พรรคประชาชนไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะไม่ได้นำประชาชนมาเป็นศูนย์กลางในสมการการตัดสินใจและไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆได้เลยทั้งการปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาดและอีกหลายเรื่องตราบใดที่ประชาชน ถูกถอดออกจากสมการการตัดสินใจของผู้มีอำนาจปัญหาเชิงโครงสร้างก็ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะถามย้ำว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าเราสื่อสารมาโดยตลอดว่าถ้าเพื่อไทยจะสามารถรวมกับพวกเราได้ก็อาจต้องมีเงื่อนไขบางอย่างก็มีการยกตัวอย่างนะคะบอกว่าอาจจะต้องมีการสื่อสารว่าการกระทำที่ผ่านมาเขาทำผิดต่อประชาชนจริงๆและมีการสื่อสารเรื่องนี้อย่างชัดเจนไม่อยากให้มองว่าเงื่อนไขการจับหรือไม่จับมือกับพรรคใดเป็นเงื่อนไขที่พรรคประชาชนตั้งขึ้นมาเองแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นพรรคการเมืองฝั่งอื่นๆก็ตั้งเงื่อนไขกับเราด้วยเช่นกัน สิ่งที่พรรคประชาชนให้ความสำคัญในตอนนี้ก็คือการทำงานทางความคิดหาทางออกให้กับประชาชนเป็นหลัก ส่วนผลออกมาเป็นอย่างไรจะจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ ยืนยันว่าจุดยืนของพรรคประชาชนคือเราเสนอกับพี่น้องประชาชนว่าอย่างไร ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งเราก็จะยืนยันแบบเดิม ไม่กลับไปกลับมาหาเสียงไว้แบบหนึ่งแต่ทำอีกแบบหนึ่งพอถามย้ำว่าหมายถึงพรรคประชาชนไม่ได้ปิดประตูตายในการจับมือกับเพื่อไทยใช่หรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าเป้าหมายที่เราต้องการไม่ใช่แค่ชนะเลือกตั้งแต่คือการหาทางออกให้กับประเทศหากวันนี้ตนเองสื่อสารไปแล้วมีเงื่อนไขใดที่ทำให้จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคใดไม่ได้แต่สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงตลอดอย่างเรื่องของกำแพงภาษีสหรัฐก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเงื่อนไขของโลกเปลี่ยนเงื่อนไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้าก็อาจถูกตั้งคำถามในอนาคตอาจจะกลายเป็นการปิดประตูให้กับประเทศหรือเปล่าดังนั้นสิ่งที่เราสื่อสารมาตลอดว่าเราต้องการหาทางออกให้กับประเทศเงื่อนไขในการจับหรือไม่จับมือกับพรรคใดควรจะต้องไปหารือในช่วงใกล้ๆการเลือกตั้งและอาจจะไม่ยุติธรรมที่จะมาถามพรรคประชาชนฝ่ายเดียวคนที่ตั้งเงื่อนไขกับพวกเราก็อาจจะเป็นพรรคอื่นๆด้วยจึงอยากให้ตั้งคำถามกับพวกเขาด้วยเช่นกัน คุณผู้ชมคะมีรายงานบอกว่าในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคประชาชนเมื่อวานนี้นะคะมีกรรมการบริหารพรรคสสและสมาชิกพรรคร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงวาระสำคัญหลายเรื่องเช่นการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองในรอบปี 2567 รายงานงบการเงินและการแก้ข้อบังคับพรรคโดยนายณัฐพงษ์ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมบอกว่าการประชุมใหญ่สามัญเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการทุกปีเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าต้องการขับเคลื่อนให้พรรคเป็นสถาบันทางการเมืองเป้าหมายของการพูดคุยเรื่องการบริหารภายในพรรคจะมีการพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งในครั้งหน้าโดยงานภายในพรรคเนี่ยนะคะและเครือข่ายของพรรคนั้นยืนยันเช่นเดิมว่าทำงานการเมืองเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงผ่านการรณรงค์ทางความคิดเพราะฉะนั้นเรื่องของเครือข่ายของพรรคและทีมงานจังหวัดในการลงไปทำงานในพื้นที่ให้เข้าถึงประชาชนก็จะเป็นเนื้อหาสาระหลักที่จะมีการพูดคุยกันนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ถึงการสื่อสารยุทธศาสตร์ทางการเมืองการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งรวมทั้งนโยบายที่จะเสนอต่อประชาชนโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ สำหรับประเด็นคำถามที่ว่าการเลือกตั้งระดับเทศบาลที่กำลังจะมาถึงนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะคุณณัฐพงศ์บอกว่ามีความมั่นใจในหลายสนามซึ่งตนได้ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงก็พบว่าผู้สมัครของพรรคมีความพร้อมทั้งจากประสบการณ์และนโยบายที่ดีในการเตรียมพัฒนาพื้นที่ซึ่งตนเชื่อว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงจากสนามการเลือกตั้งเทศบาลพอถามถึงเป้าหมายของการเลือกตั้งเทศบาลนายณัฐพงศ์บอกว่าไม่อยากบอกเป็นตัวเลขเนื่องจากว่าทุกสนามที่พรรคประชาชนส่งผู้สมัครมีโอกาสที่จะชนะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ซึ่งหน้าที่ของเราในตอนนี้คือการสื่อสารการรณรงค์อย่างแข็งขันส่วนคนที่จะตัดสินว่าพรรคจะได้นายกเทศบาลที่ใดบ้าง ก็คือประชาชนนะคะโดยบอกว่าพรรคประชาชนจะจัดเวทีปราศรัยใหญ่เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่วันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ 30 เมษายน โดยมีผู้ช่วยหาเสียงก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนคณะกรรมการคณะก้าวหน้าหน้าหอพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นเชียงใหม่เวลา 18:30 น.และวันที่ 3 พฤษภาคมนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาประธานคณะก้าวหน้าจะขึ้นปราศัยขอคะแนนประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และหลังจากที่นายทักษิณขึ้นเวทีปราศัยพูดพาดพิงถึงก้าวไกลในหลายประเด็นโดยเฉพาะการพูดถึงคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับว่าเป็นหนุ่มสิ่งตึงเนี่ยล่าสุดฮะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไปโฟนอินในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอนะครับขอบคุณภาพกราฟิกจากเพจเรื่องเล่าเช้านี้นะครับที่ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย โดยในเพจของเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยขึ้นกราฟิกเลยบอกว่าทักษิณแซะเท้งว่าสิ่งตึงนะฮะทำให้มีการโค้ดคำพูดของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคประชาชนนะครับ โดยกรณีนายทักษิณไปขึ้นเวทีเมื่อวานนี้แล้วก็เหน็บเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนว่าเป็นหนุ่มสินตึงหรือว่าสึ่งตึงซึ่งเป็นภาษาเหนือหมายถึงซื่อบื้อ ก่อนที่ตอนหลังจะบอกว่า ถ้าจะมารวมพรรคเพื่อไทยถามหรือยังว่าใครจะเอามารวม ล่าสุดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคประชาชนไปโฟนอินในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอพูดถึงกรณีนี้นะครับตามโค้ดคำพูดเลยบอกว่า อย่าไปสนใจเลย ผมว่าคุณทักษิณเอาเวลาไปอบรมลูกตัวเองดีกว่า อย่างน้อยก็ไปสอนท่านนายกว่าวิธีการจ่ายภาษียังไงให้ถูกต้องดีกว่าเนอะนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณวิโรจน์ก็ออกมาแซะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะคุณวิโรจน์นั้นตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นก็มีเรื่องของการเลี่ยงภาษีที่ได้รับความสนใจอย่างยิ่งนะในสังคมเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับ กรณีของนายทักษิณเนี่ยก็ไปประกาศว่าเอ๊ะทางก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่คู่แข่ง ที่จะมาชิงเก้าอี้นายกนะนายกเล็กนายกอบจ.ที่เชียงใหม่ ล่าสุดนะฮะทำให้ประธานคณะก้าวหน้า ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจ.เชียงใหม่ของพรรคก้าวไกลของพรรคประชาชน นั่นก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ ได้ออกมาสวนกลับนายทักษิณทันทีเลยนะครับโดยบอกว่า ตอนเลือกตั้งใหญ่อบจ.ก็แบบนี้แต่ชนะนิดเดียวเองนะโดยบอกว่าทางพรรค ประชาชนเนี่ยพร้อมชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ของพรรคประชาชนบอกว่า พรรคประชาชนพร้อมมากทั้งตัวผู้สมัครนายกและสมาชิกสภา ของพวกเราทุกคนพร้อมมากในสนามนี้ เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณปรามาสว่าพรรคประชาชนไม่ใช่คู่แข่งในสนามนี้ นายธนาธรกล่าวว่าก็ขอให้ถามประชาชนดีกว่า รอดูวันนั้นที่ประชาชนจะออกสิทธิ์ออกเสียง ต้องบอกว่าตอนอบจ.ก็แบบนั้นอบจ.นี่นิดเดียวเท่านั้นเอง เซอร์ไพรส์มากสำหรับผู้คนดังนั้นกระแสและความต้องการของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ระดับประเทศแต่การเปลี่ยนแปลงเพื่อบริหารบ้านเมืองก็เหมือนกันเชื่อว่าทุกคนต้องการเห็นการนำความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมา เมื่อถามว่าการที่พรรคประชาชนมีฐานเสียงในกลุ่มวัยรุ่นจะเป็นแต้มต่อในพื้นที่เขตเมืองหรือไม่ นายธนาธรบอกว่าแน่นอนเราก็ตั้งใจ ดูจากคะแนนเลือกตั้งสส การเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา ชี้ให้เห็นว่าสนามเลือกตั้งเทศบาลนครเนี่ย มีผู้สมัครประชาชนก็มีโอกาส ไม่ใช่แค่ที่เชียงใหม่แต่มีหลายพื้นที่ที่ส่งผู้สมัครนายกเทศบาลนครด้วย ส่วนกรณีนายทักษิณพาดพิงหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งว่าเป็นหนุ่มสึ่งตึง ใครจะไปร่วมรัฐบาลด้วยนั้นนายธนาธรบอกว่าก็ขอให้ไปสอบถามทางพรรคแต่ยืนยันว่าพรรคประชาชนมีจุดยืนชัดเจนสืบทอดมาตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลมาจนถึงประชาชน เชื่อเสมอว่าการบริหารประเทศไปวันๆนะปะผุไปทีละปัญหานั้นไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศตอนนี้ได้ ในขณะที่สำนักข่าว InfoQuest นะครับก็มีการรายงานถึง นายทักษิณชินวัตรเองท่านผู้ชมต้องจับตาดูหน่อยแล้วนะครับอีก2วันฮะ30 เมษายนนี้ศาลฎีกานัดฟังคำสั่งคำร้องปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ สำนักข่าว InfoQuest นะครับได้มีการรายงานครับว่าในวันที่ 30 เมษายน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีการนัดประชุมเพื่อพิจารณาคำร้อง ของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ ที่ขอให้ออกหมายจับ และออกหมายขังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้กลับมารับโทษที่เหลืออยู่ เนื่องจากเห็นว่านับตั้งแต่นายทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั้น ยังไม่ได้ถูกคุมขังในเรือนจำเลย ซึ่งประเด็นนี้กำลังเป็นที่สนใจ ของสังคมและเชื่อว่ากรณีดังกล่าวจะส่งผลให้มีแรงกระเพื่อมทางการเมืองเกิดขึ้นครับ